ค่ะเพื่อนๆนี่เราปลูกหอมไว้กินนะคะเพื่อนดู ดกมากเลยนะคะเพื่อนดู ปลูกใส่อะไรดุงตะกร้านะคะเพื่อนนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงถุงปุ๋ยนะคะเนี่ย ลองเห็นไหมเพื่อนเนี่ย ลองขี้วัวกับดินผสมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ปลูกไว้กินนะคะพี่พี่น้อง เป็นหอมแบ่งนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะปลูกไว้ ขยายกินไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าขนาดถี่ๆเขายังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะนี่กินในเนี่ยปลูกไว้แค่เนี้ย มันกินเป็นปีเป็น ขยายถ้ามันถี่แล้วก็กินกินกินไปแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะเพื่อน แล้วอีกอย่างเราไม่ได้ใส่ยาใส่อะไรมันก็ ไม่ทำลายสุขภาพเราด้วยเห็นไหมคะผักสวนครัวที่ผู้จัดปลูกไม่มียานะคะเพื่อนเนี่ย เห็นชัดเลยนี่นี่ค่ะ ยังเป็น หนอนกินอะไรกินอยู่เห็นไหมพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ อืมผักนะคะอันนี้เป็นผักกระจ้อนผักอัน ไม่ใช่ผักกระจ้อนนะพี่น้องผักไอ้ กาดเฮิน กินกับลาบกับก้อยผักอีตูพี่น้องเบิ่ง อืมกะเพรากำลังขึ้นนะพี่น้องพุ่นบักอือพุ่นบักทั่วยาวบักทั่วพุ่มซะดอกพี่น้อง นี่หอมผู้จัดเห็นไหม เพื่อนๆ นี่เราไม่ต้องวิ่งเข้าตลาดแล้วนะนี่ขาดอยู่ตรงนี้ขาดอยู่อย่างเดียวผู้จัดกำลังทำอยู่ ก็คืออ่า ตังสายพี่น้อง ตังใส่กับหอมป้อมบ้านเฮาพี่น้องยังไม่มีนะคะกับโหระพายังขาดอยู่นะคะ ผู้จัดจะพยายาม ปลูกให้ครบทุกอย่างนะพี่น้อง ปลูกให้ครบทุกอย่างไม่ต้องไปซื้อเขานะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราขาดต้นหอมป้อมนะพี่น้องเนาะ ผักซีเอียงเขาเอิ้นผักซีแมงแคงนะคะ อีสานเขาเรียกหอมป้อมนะพี่น้องเนาะ อืมค่ะ ต้นตะเกียวก็มีบักพริกก็มีบักทั่วก็มีบักทั่วผู้โอ้ยหลายอย่างละค่ะพี่น้องอันนี้เป็นอันนั้นเด้พี่น้อง ขิงกระสายกินกับแจ่วกับป่นได้เด้อค่ะกระสายเนาะหัวเขา ยอดอ่อนกินได้หมดนะคะ เห็นไหมพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องไปซื้อของตลาดเยอะแยะนะคะพี่น้องเราก็สามารถกินได้เลยนี่ค่ะ เก็บผักอยู่ข้างรั้วเรากินได้เลยสบายๆนะคะพี่น้อง เบิ่งสะอ่อนแต่หอมข่อยนี่เด้เบิ่งในพี่น้อง ผู้ใดบ่มีมาเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้จัดบ่ขี้ที่เด้อผู้จัดปลูกให้บ้านให้เมืองโอ้ยเบิ่ง พี่น้องแมงเต่าทองเกาะเต็มเลย แมงเต่าทองเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปเราขอบคุณค่ะ